ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ยันเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมันยังหิพันตเรนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาวิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจชิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาสิ พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไปอย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแรงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูก20 คน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ คนเป็นโสดาบันนี่ยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง พอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหม50 ล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตะธัมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆหยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักเทละมันลั่นมันลั่นคือจำมั่มดีใส่มากอกดึกอีกคึก มาจากซิกบลาจอ เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังใหม่วือๆอยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนขดจุงง อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกัน เราจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคลายลง หมดไป 25% โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป 25% นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป 50% ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติ มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา มีภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง 75% ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย 100% ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังขมาขมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กระสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง ออกข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่9ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่9ทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลย10กว่าสูตร11สูตรเห็นจะได้หรือ9สูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปุกปุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำทาหายเว้อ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 บริฝันมาสาปัจจวาเด้ เห็นยังพอบางคนหายพอเขามาห่อแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพราหมเนสมณพราหมณ์เราใด เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่9ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่43ข้อเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ